ชาวเน็ตแซะแรงเบลล่าไม่ติดดินเหมือนเดิม ทำทรงคีพลุคเตรียมเป็นสะใภ้ตระกูลใหญ่ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรียกได้ว่า lucky in game lucky in love สุดๆ หลังจากที่นางเอกสาวคนดังเบลล่ารานี แคมเปญเปิดตัวคบกับไฮโซตระกูลดังวิวชวินเจียรวนนท์ทำเอาหลายคนพากันอิจฉาตาร้อนสาวเบลล่า ล่าสุดก็มีดราม่าวิ่งเข้าใส่สาวเบลล่าเมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งตั้งกระทู้บนพันทิปหัวข้อ ความรักเบลล่าทำไมไม่ค่อยติดดินเหมือนตอนคบเวีย อธิบายในแคปชั่นว่าเตรียมตัวเป็นสะใภ้ตระกูลใหญ่ ต้องคีฟลุกใช่ไหมไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนตอนอยู่กับเวียเลย พร้อมทั้งแปะคลิปในอดีตที่เวียและเบลล่าได้ไปเที่ยวด้วยกันในที่ต่างๆ งานนี้ทำเอาเหล่าแฟนๆสาวเบลล่าถึงกับทนไม่ไหวเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่นแล้วทำไมเขาต้องใช้ชีวิตติดดินล่ะครับ ในเมื่อเขาก็ทำงานหาเงินเหนื่อยเหมือนกันจะใช้ชีวิตให้มันมีความสุขในแบบของเขาไม่ได้หรอครับ จะต้องให้เขาติดดินยังไงหรอครับ ต้องไปเที่ยวแถวชนบทต่างจังหวัดถิ่นทุนกันดารหรือนั่งกินข้าวข้างทางหรือไงหรอครับ ไลฟ์สไตล์เบลล่าก็เป็นแบบนี้มาตลอดไหมคะ เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไม่ใช่เหรอ ราณีแคมเปญเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ในกรุงเทพมหานคร เธอเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ เธอจบการศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลชนานันท์ ชั้นประถมศึกษาที่โรงเรียนปราโมทวิทยารามอินทราและโรงเรียนประชานิเวศ จากนั้นเธอศึกษาต่อชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสารวิทยา ระดับปริญญาตรีจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ภาควิชาวิทยุโทรทัศน์ ระดับปริญญาโทที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาวิชาการบริหารสื่อสารมวลชน ด้วยคะแนนเกรดเฉลี่ย สามจุดห้าศูนย์ ก่อนที่เธอจะเข้าสู่วงการ เธอได้ทำงานพาร์ทไทม์เป็นพนักงานร้านไอศครีมสเวนเซ่นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งมาก่อน เหตุผลเพราะเธอต้องการแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ เพราะช่วงนั้นเศรษฐกิจทางบ้านไม่ค่อยดี คุณแม่จากที่เป็นแม่บ้านก็ต้องออกไปทำงานข้างนอก ส่วนธุรกิจโรงเรียนสอนภาษาของคุณพ่อก็ซบจากที่เคยมีทุกอย่างชีวิตก็เริ่มลำบาก ซึ่งการตัดสินใจทำงานพาร์ทไทม์ของเธอในครั้งนั้นทำให้รู้ซึ้งถึงคุณค่าของเงินมากๆ ราณีเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการแคสติ้งงานต่างๆ จนผลงานเข้าตาช่องสามและได้เซ็นสัญญา เป็นนักแสดงในสังกัดโดยเธอเล่นเป็นนางร้ายจากผลงานละครเรื่องแรก คือรอยมารในบทบาทของเมธาวีในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เบลล่าในฐานะ brand ambassador ร่วมเปิดตัวคาราวาน ซีวิต เครื่องดื่มวิตามินซีอันดับหนึ่งพัฒนาจากแบรนด์ญี่ปุ่นมุ่งส่งเสริมสุขภาพและภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับคนไทย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Grab ประเทศไทยผู้นำซูเปอร์แอปในชีวิตประจำวันในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปิดตัวแคมเปญ Grab Food Agent of Sale และประกาศเปิดตัวเบลล่าเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ใหม่เพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ของบริษัทในประเทศไทย